Hi guys, it's Bua. Welcome to my channel. สวัสดีค่ะ ชื่อบัวนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นกันใน Royale High เป็นคลิปแรกก็เราก็จะมาทำเควสสุดหินของ Royale High ที่หายากยากกับการหาตัวโน้ตค่ะ ในการหาตัวโน้ตนะคะ เราก็จะต้องมาที่ตรงนี้ นี่ตรงที่มันมีเวทีหลังใหญ่ๆ ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะต้องมาหาพี่คิมคนนี้ <laughs> แล้วก็คุยกับเขา ก็เราก็ต้องช่วยเขาหาตัวโน้ตโอ้สวัสดีค่ะ <laughs> แล้วก็ช่วยเขาหาตัวโน้ตนะคะมา 40 อัน ได้แหละ อันดับแรกเราจะต้องไปหาข้างหลังกันก่อน ไม่มี นี่ข้างบน ตรงต้นไม้ ต้นไม้ ต้นไม้มี ที่จริงมันจะมีตรงต้นไม้ตรงนี้ แล้วก็ต้นไม้ตรงนี้ด้วย มันมีโอกาสมี ใช่ แต่ว่าเราไม่เจอ เสียใจ โอ้ หุย ไปแล้ว ไปแล้ว มันไม่เกี่ยว อ๋อ นี่ค่ะ โอ้ ตรงนี้อีกตัว อีกตัว อีกตัว ปิ้ง ลงไปข้างล่าง ตรงน่าจะมี มีไหม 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 ตัวโน้ต ฮัลโหล ตัวโน้ต โอ้ ตรงนู้นมี <gasps> ตัวที่เท่าไหร่ โอ้ย ตัวที่สี่ วิ ตัวที่สี่ อ๋อ ตัวที่ห้า ตัวที่ห้า บนเกาะแต่ละเกาะก็อาจจะมีอยู่นะคะ ก็ต้องลองดูก่อน ตรงนู้นมีตรงนู้นมี บอกก่อนนะคะ ตรงข้างหลังเกาะเนี่ย ตรงนี้ แถบตรงนี้ทั้งหมด ตัวโน้ตจะไม่สปอนนะคะ จะสปอนแค่ฝั่ง ครึ่งหน้าของเกาะค่ะ แล้วก็ในถ้ำแนะนำเลยให้มาหาอย่างยิ่ง เพราะว่ามันจะมีเยอะมาก แล้วก็ต้องดูให้ดีด้วยนะคะ ก็น่าจะไม่มีแล้ว แล้วก็ ออกไปกัน โอ้ ตรงนั้นมี ตรงนั้นมี <gasps> ว้าว บอกก่อนนะคะว่าต้นไม้สองต้นนี้ ตรงนี้กับต้นนี้ มันจะมีตัวโน้ตสปอน ด้วยนะคะ แล้วก็ข้างหลัง กองเพลิงตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้วย อ้อ แล้วก็ตรงนี้ มันจะมีกล่องของขวัญ ไม่ใช่กล่องของขวัญ หีบสมบัติ <laughs> มันจะมีหีบสมบัติอยู่นะคะ ถ้าเปิดไปก็จะได้แคนาดาแฟลกค่ะ ตัวโน้ตมันจะสปอนตรงแถวแถว ซอกตึก เอ้ย ตรงนู้นมี แถวแถวซอกตึกมันก็จะมีตัวโน้ตสปอนด้วย มันจะมีตัวโน้ต spawn แถวๆตรงนี้ ไม่มั่นใจว่าตรงนี้หรือว่า ตรงแถวๆนี้นะ แต่ว่าตรงบนสะพานจะมี ตัวโน้ต spawn อยู่ ในร้านต่างๆก็จะมีตัวโน้ต spawn อยู่ด้วยนะคะ ก็ลองมาหาดูกันดีๆ ในร้านไอติมจะมี spawn อยู่ตรงนี้ กับ ตรงนี้ สองที่ แล้วก็ ตรงร้านคาเฟ่ชั้น2มันจะมี spawn นี่ตรงนี้ เมื่อกี้นี้เลย จะมี spawn โน้ตด้วยนะคะ ไปดูซอกตึกกัน โอ้ยตรงนี้ตรงนี้ โอ้ย28แล้ว28แล้ว โอ้ย29แล้ว29แล้ว <gasps> เอ้ยตรงนี้เรามาหรือยังนะ ยัง ใช่ไหมยัง ใช่ โอ้ย10อันอีก10อัน ว้าวอีก10อันอีก10อัน โอ้ยโอ้ย ว้าว ปิ้ง <laughs> ว้าวมันอยู่ไหน มันอยู่ไหน โอ้ยตรงนู้นตรงนู้น เออ นี่เราหาฝั่งนี้ยัง ยังใช่ไหม อ๋อนี่ไงใช่ใช่เรายังไม่ได้หา โอ้ยอีก5อัน <gasps> ว้าว โอ้ยดีใจเนี่ย อ๋อใช่ตรงนู้น เออลืมไปเลยเอ๊ะตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น เอ๊ะเราผ่านตรงนี้ไปแล้วนี่ หาดีๆนะทุกคน มันซ่อนอยู่ วันนี้ไม่มี มีตรงนู้นไม่ใช่ตรงนี้ตรงนู้น เออ มีหน่อยเถอะนะ มีอยู่นี่ อีกสองอันอีกสองอัน หาให้เจออีกสองอัน มันจะไปอยู่ไหนเนี่ย ตรงนี้มีไหม แล้ว ไม่ใช่อันที่สอง อันที่38เอ้ยอันที่39มันอยู่ข้างใต้ ท่าเรือตรงนี้ อ๋อเราผ่านมาแล้วนี่ มันเราไม่เห็นอันสุดท้ายอ่ะอันสุดท้าย โอ้ใช้เวลาตั้งนานหาเกือบชั่วโมงเลยเนี่ยหาอันที่39เนี่ย เออ โอเค แล้วก็ ถ้าเจออันที่40แล้วเราก็ จะตัดมาอีกที นะคะ โอเค คือตรงเนี้ยเราลืมไปเลยว่าข้างบนอพาร์ตเมนต์เนี่ย ไอตึกสูงๆตรงกลางตรงเนี้ย มันจะมีโน้ต spawn อยู่ตรงนี้กับตรงนั้นใช่ไหม แล้วก็มีอยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะมีอันนึง แล้วเราลืมดูไปอะตรงนี้มันมีอันนึงอะเจอแล้วเจอแล้วที่ 70 <gasps> ครบแล้วทุกคนในที่สุด คือจริงๆอันเนี้ยเราทำมาหลายรอบแล้ว แล้วเราทำมา 4-5 รอบอะแล้วเราก็เพิ่งเจอแบบครบเลยอะนี่คือรอบแรกเลย แล้วก็ ดีใจตื่นเต้น โอ้ยเดี๋ยว ไปที่สกิน โอเคทุกคน นี่คือ หน้าตาของ กระเป๋า ของเรา <gasps> ก็แล้ว ไม่ใช่ เฮ้ยดีใจอ่ะ ไหนลองใส่ก่อน อ๋อลองใส่ อ๋อน่ารักอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ โอเคค่ะ ทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ถ้าอยากดูคลิปวิดีโอใหม่ๆเพิ่มเติมก็ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลาเราลงคลิปวิดีโอใหม่ๆจะได้ไม่พลาดค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่มาดูมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ bye guys.